เซอร์ไพรส์ไม่ว่าคุณอยากได้อะไรผมก็จะหามาให้คุณ โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลย ใครน่ารักเอ่ย นี่ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงนะที่รัก ไม่เป็นไรหรอก ลองดูตรงนั้นสิ โอ้โห น่ารักจริงๆ ฉันอยากได้ลูกหมาตัวนี้อ่ะ งั้นก็รับมาเลี้ยงเลย ต้องอาบน้ำหน่อยนะ ผมต้องไปบ้วนปากแล้วล่ะ ไปกันเถอะ ฉันรักแกจริงๆ โอ้ไม่นะ พวกปาปารัสซี่อย่าถ่ายนะ หยาบคายจริง ก็ถ่ายมุมหล่อๆแล้วกัน เจ้าตูบแกนี่น่ารักจริงๆ โอ้ไม่ ป้ายบอกว่าห้ามเอาหมาเข้า ดีนะที่ฉันมีไอเดียดีๆ ขอยืมนี่หน่อย เอาล่ะเจ้าตูบไปกันเลยหวัดดีครับ ผมมาขึ้นเครื่อง โอ้หมาของคุณน่ารักจังค่ะ ผ่านได้เลยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ใช่ มันไปกับผมทุกที่เลย เจ้าตูบเราทำได้แล้ว เก็บเป็นความลับของเราสองคนนะ ทางสะดวกนะ เริ่มลงมือเลย ระวังสิ ว่าแล้วเชียวว่าควรหาคู่หูใหม่ รีบเข้าไป ว้าว ที่นี่เยี่ยมไปเลยอะเร็วเข้า อุ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ โชคดีที่เอาหัวลง นี่แหละ ขโมยได้ก็รวยไปทั้งชาติอะเอาไปให้เยอะๆเลย ดอกไม้พวกนี้สวยจัง แกทำอะไรอะแต่มันนิ่มมากเลย เราเอาเฉพาะของมีค่า อ๋อขอโทษครับบอส ตรงนี้มีทองอีก เร็วเข้า เอาไปให้เยอะที่สุด อะไรของแกเนี่ย ความรู้ก็เป็นของมีค่านะ แกเห็นนั่นไหม อะไรน่ะ ไม่รู้ แต่ฉันกลัว กอดฉันที รีบไปกันเถอะ เร็ว โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แกโอเคหรือเปล่า พรีเชียส โอ้ไม่นะ รกไปหมด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้พรีเชียสอยู่นี่เอง ลูกหมาน่ารักของแม่ ไม่เป็นไรนะลูก แม่เป็นห่วงหนูมากเลย ทำไมหน้าต่างถึงเปิดอยู่อะ เงียบเงียบ99 100 Perfect ฉันสวยเป๊ะแล้วใช่ไหม เออ เธอกลับมาแล้ว เฮ้ยกลับมาแบบครบ32จนได้ วิ่งเล่นนะสโมกี้ แต่รอยเท้านั่นมัน ไม่ เลอะไปหมดเลยอะสโมกี้นั่งลง ฉันคงไม่ได้ไปไหนแล้วแหละ ดูสิว่าเขาทำอะไรกับฉันเนี่ย โห ฉันขอโทษจริงๆ เอวา ฉันต้องทำอะไรสักอย่างได้สินะ ที่จริง ฉันนึกไอเดียเยี่ยมๆได้แล้วล่ะ ตัดส่วนปลายของลูกโป่งออก จากนั้นสวมลงบนอุ้งเท้าสุนัขของคุณ เยี่ยม ใครเป็นเด็กดีนะ ทีนี้เราก็เล่นได้โดยไม่เลอะเทอะละ และมันก็น่ารักสุดๆไปเลยว่าไหม
เฮ้ย Precious ใครเป็นเด็กดีเอ่ย แกไงล่ะ ฉันมีขนมมาให้แกด้วย ต้องเป็นของพิเศษที่สุด กินให้อร่อยนะ หอ สงสัยแกคงหิวสินะ แล้วแกไปอยู่บนนั้นได้ไงอะทำพ่อตกใจหมดเลย โอเค กินอีกสิ อีกเหรอ เอาไปเลย โอ้โห Precious เคี้ยวบ้างก็ได้นะ ที่รัก ฉันพร้อมแล้วค่ะ นี่ฉันเหยียบอะไรเนี่ยจำไม่เห็นได้เลยว่ามีเจ้านี่ด้วย ทำไมฉันได้กลิ่นอึอะ อี แหวะ หอ มีอีกเหรอ มันไปทางนั้น ฉันว่าควรตามมันไปนะ กลิ่นเหม็นชะมัด เหม็นขึ้นเรื่อยๆเลยอะ อี ต้องรีบเอาไปทิ้ง ต้องสอนให้ Precious อึเป็นที่เป็นทางละ เดี๋ยวนะ จะว่าไป มันก็ดูดีนะ เพื่อนสาวที่สปาต้องอิจฉามากแน่ๆเอานี่ Precious กินเลย แม่อยากได้แหวนทองอีก สวยมาก แต่เราคงต้องทำอะไรกับเรื่องกลิ่นหน่อยละ
เป็นอีกวันและอาหารสุนัขอีกมื้อ รอนนี่ เขาอยู่ไหนนะ ต้องไปซ่อนอยู่แน่เลย อยู่ไหนจ๊ะเด็กดี ไม่ได้อยู่ใต้นี้ หรือจะซุกอยู่ในกองเสื้อผ้าอีกแล้ว หรือว่าอาจจะไปเล่นข้างนอก ไม่มี แล้วรอนนี่หายไปไหนเนี่ย ฉันเจอร่องรอยขนแล้ว แล้วก็นำตรงไปที่ตู้เสื้อผ้า ฮัลโหล อ่าฮ่า รอนนี่ ว่าแล้วเชียว เธอติดอยู่ในนี้เหรอ เธอเกือบพลาดช่วงโปรดที่สุดของวันแล้วนะ ฉันเติมอาหารในชามให้เยอะเป็นพิเศษเลย โอ้ โอ้ดูขนที่ติดพวกนี้สิเจ้าหมานี่ทำขนร่วงเละเทะเลย เกลื่อนไปหมด เสื้อผ้าของฉันเละหมดแล้วอะ อีกแล้วนะรอนนี่ กลับมานี่เลย รอนนี่ ต้องเอามาแปรงขนกันหนักๆแล้ว ทำไมแกมันขนเยอะนักนะ ไม่เข้าใจเลย หยุย ดูขนที่ติดอยู่นี่สิ ฉันต้องไปซื้อแปรงใหม่แล้วล่ะ ไม่งั้นก็ทำอะไรสักอย่างที่ใช้ได้ดี ถ้าคุณมีถุงน่องดีๆ ให้คลุมทับลงไปบนซี่หวี จากนั้นก็ใช้นิ้วดันซี่ให้โผล่ขึ้นมา ทีนี้เวลาคุณแปรงขนสุนัขของคุณ คุณก็ดึงผ้าที่รองอยู่ออกและกำจัดขนทั้งหมดได้ง่ายๆ ใหม่เอี่ยมเหมือนเดิม ได้เวลามากอดกันแบบไม่มีขนร่วงแล้วนะ ฉันรักก้อนขนนี้จัง
ปัดแปรงอีกนิด ฉันวาดภาพความงามภายในของแกได้จริงๆ Precious มหัศจรรย์
ไงที่รัก มากอดแม่หน่อยมา Precious
ในที่สุดงานชิ้นเอกของเราก็สำเร็จ
ที่รัก มันเป็นงานที่ดีที่สุดของคุณเลยค่ะ มันควรไปอยู่ในแกลเลอรี่เลยล่ะ คิดว่าไง Precious ไม่หรอ ชอบสีน้ำมากกว่าเหรอลูก ขอโทษนะที่รัก
วิจารณ์ได้หนักจริงๆ อุ๊ย ดูซิว่าตอนนี้ผมทำอะไรลงไปอ่ะ ผมพยายามที่สุดแล้วนะ น่าผิดหวังจริงๆ ลงไปก่อนนะ
Precious ไม่ต้องห่วงนะคะที่รัก คุณซื้องานแทนก็ได้
คุณพูดถูกก็ผมรวยนี่นะ ว้าว ดูนี่สิ
Precious แกนี่อัจฉริยะชัดๆ สวยมากเลย ดูสิ พรสวรรค์ชัดๆ
การเปลี่ยนโทนสีระหว่างขาวดำ perfect
อื
ยอดเยี่ยม
น่าประทับใจมาก เอาล่ะ ไปเลยนะ ขอดูบัตรโดยสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันแค่ต้องเช็ค ใช้เวลานานไปแล้วนะ คุณคะ ฉันต้องตรวจสอบน้องหมา ได้เวลาสแกน โอ้ ขอโทษที ผมหิวมากเลยอ่ะ ขอกินหมดเลยแล้วกันนะ ถ้าคุณไม่ว่าอะไร ผมหิวสุดๆเลย โอ้ผู้ชายคนนี้ประหลาดชะมัด โอเค ดูเหมือนว่าจะทางสะดวกแล้ว ออกมาเลย โอ้คุณเอาหมามาด้วย ฉันชอบโบนี่จัง เธอเป็นเพื่อนรักของผมน่ะ
เออไง ที่รัก จุ๊บจุ๊บ Precious ก็ดูสง่าสุดๆไปเลย แกมาอยู่นี่ก่อนนะ ได้เวลารับการปรนนิบัติแล้ว ฉันต้องการมาจริงๆ โอ้จักจี้แฮะ ทำเล็บเนี่ยมันรู้สึกดีจังเลย ฉันชอบสไตล์นี้จัง รู้สึกยอดเยี่ยมสุดๆ ดีไซน์ใหม่ล่าสุดจากปารีส โอ้แกดูสวยมาก แม่รักหนูมากเลย ฉันทำได้อีกแล้วสินะ รับไปเลยค่ะ ขอนับแป๊บหนึ่งนะ ที่รักขาดอยู่อีกหน่อยนะ รักงานตัวเองจริงๆ บาย เราเพิ่งออกมาจากซาลอน มื้อเที่ยงเหรอ เยี่ยมเลย Precious เจ้าหนูกลับมานี่ ไปไหนแล้วอะ Precious โอ้ไม่นะ Precious ออกมาเลย ที่แต่งมาพังหมด สกปรกใช่ไหม แกทำเล็บฉันพังหมดเลย หี มานี่ ขนสวยๆของแกขยะติดเต็มไปหมดเลย เพราะงี้ฉันถึงต้องจ้างคนมาทำงานพวกนี้
ฉันนั่งไถได้ทั้งวันเลย แต่เจ้าสโมกี้น้อยทำอะไรอยู่น่ะ เธออยากทำอะไรหรอ โอ้อยากมาเล่นด้วยสินะ งั้นมานี่ ดู สโมกี้รับเลย ไม่หรอ ไม่ได้อยากเล่นอันนี้หรอ แล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะ บอลลูกโปรดของเธอไง เอ้ยไม่อยากได้หรอ ฉันชักจะเศร้าแล้วนะ สนใจแต่อาหารของเขาเนี่ย ใช่ไหมเจ้าหนู แล้วฉันก็รู้แล้วว่าต้องทำไง สโมกี้ชอบอาหารของเขามากๆ โดยเฉพาะถ้ามาคู่กับของเล่น กรีดลงไปบนลูกบอล บีบและใส่ขนมรสโปรดของสุนัขคุณลงไป มันน่าจะทำให้เขาเล่นได้สักพักเลยแหละ เรียบร้อย พร้อมยัง ดูสิฉันมีอะไรมาให้ ไปคาบมา ได้ผล เขาได้กลิ่นอาหารในนั้นแน่เลย น่าจะเล่นไปสักพักนึงเลยแหละ และเขาก็สนุกมากๆด้วย
โอเค ได้เวลาสนุกแล้ว ไปเก็บกระดูกนี่มาสิ พร้อมนะ ไปเอามา อีกแล้วเหรอ เราคุยกันแล้วนะอ๋อรู้แล้ว คุณกดกระดิ่งเหรอครับ เออดี เธอมาแล้ว ไปเก็บกระดูกนี่ให้หน่อย ฉันกำลังพยายามสอน Precious น่ะ ไปเก็บมา เห็นไหม Precious แกต้องทำแบบนี้ ได้แล้วครับ ดีมาก เอาให้ Precious เด็กดี แกอยากลองบ้างเหรอ โอเค มาลองกันอีกทีนะ เอานี่ Precious ตาแก มาแล้วครับ นี่ครับท่าน แล้วนี่เป็นไงบ้างครับ พอใจไหมครับ ผมพยายามทำให้ดีที่สุดเลยครับ แม่ภูมิใจในตัวแกจริงๆ Precious เธอด้วย รู้สึกดีฮะ ขอบคุณครับ
กิจการไม่ค่อยดีเลยแฮะ ลูกค้านี่นา เราต้องการทำทั้งเล็บมือและเล็บเท้า ได้เลยครับมาดาม มันจะต้องสนุกแน่เลย แล้วก็แพงด้วย พร้อมไหมเจ้าปุกปุย เริ่มได้เลย ห้ามสบตากับฉันหรือเจ้าปุกปุยเด็ดขาด โอ้ดีมาก กระจกวิเศษเอ๋ยข้าน่ารักที่สุด นี่มันสวรรค์ชัดๆ โอ้เย่ไปวิ่งไล่รถมาหรือเปล่า รีไซเคิลหน่อยดีกว่า เล็บคุณดูสวยงามสง่ามากเลยค่ะ
มากำจัดถุงใต้ตากันดีกว่า อุ้ย ไม่ชอบผักเหรอ โอเค งั้นฉันกินเองก็ได้
ปุกปุยที่รัก โอเคไหมจ๊ะ
ทุกอย่างโอเคครับ เดี๋ยวจะเริ่มทำเล็บให้น้องปุกปุยก็แล้วกัน
เพิ่มรสชาติเข้าไปอีก นี่จะช่วยผิวคุณชุ่มชื้น รับรองสวยอยากเยิ้ม แต่คุณก็สวยอยู่แล้วนะคะ
ต้องใช้ด้านไหนกันนะ อร่อยไหม
โอ้เย้ฉันนี่แหละที่คุณรัก รู้สึกว่าความเมื่อยล้าหายไปเยอะเลย เอารางวัลไป ไว้วันหลังมาทำงานให้ฉันนะ โอ้ลาลาลา ฉันชอบลุคผมปลิวแบบนี้จัง เราเหมือนเป็นดาราดังเลยปุกปุย เข้าสปาวันนี้รู้สึกเยี่ยมยอดที่สุดเลย Enjoy นะครับมาดาม มากๆ ขอบใจนะ
ไงทุกคนฉันออนไลน์เพื่อแชร์ลุคสวยๆนี่ ลาลาลา Precious แกน่ารักจริงๆ เออ ดูนี่สิ แกเป็นหมาที่น่ารักที่สุด อุ้ย ว้าว ไลค์เยอะมากเลย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันจูบแกได้ทั้งวันเลย ขนแกนุ่มปุกปุยมาก เออ เข้าใจแล้ว ฉันได้ไอเดียแล้วล่ะ ว้าวยอดเยี่ยมไปเลย เราดังแล้ว ไม่สิ แกดังแล้ว Precious ฉันอยากเป็น pop star มาตั้งนานแล้วอะพวกเขารักแกนะ Precious แกเป็นหมาที่ดีที่สุดเลย แล้วเราก็ได้ 10%จากยอดขายด้วย
เราจะทำเงินได้เยอะเลยล่ะ เอาล่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เราจะต้องสนุกกับการเดินทางแน่ๆ ไม่นะแมลงสาบห้ามเข้าเหรอ โอ้ไม่ ฉันจะทำยังไงดี ฉันมีแพ็คอะไรที่น่าจะช่วยได้ไหมนะ เดี๋ยว มีอยู่ โอเค มันต้องได้ผลแน่ๆ ฉันแค่ต้องใช้กล่องช็อกโกแลต ขอโทษนะช็อกโกแลต แต่สัตว์เลี้ยงของฉันสำคัญกว่า เข้าไปเลย นี่จะเป็นบ้านใหม่ชั่วคราวของแก แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวก็ได้ออกมาแล้ว เพลงนี้มันโดนใจ ไง พร้อมขึ้นเครื่องหรือยังครับ โอ้ผมชอบช็อกโกแลตนี่มากเลย ขอกินสักชิ้นได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ไม่เอาน่าชิ้นเดียวเอง ไม่ไม่ไม่ อย่าเปิดนะ อย่า ลูกรักฉัน โทษที นี่สำหรับฉันเท่านั้น เอาเหอะ ก็ตามนั้นเลย คนบางคนนี่เขาก็ไม่มีมารยาทเอาซะเลยนะ
สดชื่นจังเลย หล่อจังเลยลูกแม่ โทษทีนะ มาตรงนี้หน่อย หมาฉันอยากได้เมนู นี่เลยครับท่าน เลือกได้เยี่ยมมากเลยครับ ขอบคุณ ต้องชอบแน่ๆ เชฟเขาเก่งมาก
เมนูห้องมาแล้วครับ ขออนุญาตนะครับ
เชิญจ้า
เพราะเราไม่อยากให้มันเปื้อนขนสวยๆของท่าน เยี่ยมยอด
เขาโตเร็วจังเลยเนอะ ขอบคุณ
ผมคัดสรรมาแต่วัตถุดิบชั้นยอด ชีส มะเขือเทศ เพปเปอโรนี่ แล้วก็เอามาทำเป็นรูปกระดูก ต้องใช้ทักษะมาก กินให้อร่อยนะครับ
เขาชอบมากๆ ทำอาหารเก่งมากเลยค่ะ อย่าเพิ่งรีบไปสิ นายทำให้ลูกชายฉันมีความสุข
โอ้ มาดาม ผมทำเพราะใจรัก
งั้นเหรอ
ถ้าขาดเหลืออะไรบอกผมได้เลยนะครับหา ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน ขอบคุณแล้วกันนะครับ
โอ้ปุกปุย หนูก็ใจดีเหมือนกันนะ
กันบ้านนี่ยากกว่าที่คิดแฮะ <gasps> ทำอะไรอยู่อะสาวน้อย ห้ามโดดขึ้นมาบนกันบ้านฉันนะโอเค อีวา อย่ามายุ่งกับของของฉัน ห้ามเล่น โอ้ย อีวา ยังไงเธอก็น่ารักเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันทีหลังนะ โอเคไหม กลับไปที่เตียงเธอได้แล้ว เดี๋ยวฉันไปหา อยู่ข้างนอกก่อน อยากให้ฉันออกไปเหรอ ได้ ในที่สุดก็เงียบสงบสักที ฉันว่าฉันรู้ข้อนี้นะ <gasps> เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อีวา อีวา เดี๋ยว เธออยู่ข้างนอกนี่นา อีวา อยู่ไหนสาวน้อย ไม่นะ ถ้าเธอหนีออกจากบ้านล่ะ ฉันต้องไปตามเธอก่อน เห็นอีวาของฉันไหม ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ เห็นแมวตัวนี้บ้างไหม โอ้ย เฮ้ย เห็นแมวตัวนี้บ้างไหมคะ ไม่ใช่ เป็นสีเทาค่ะ ขอบคุณนะคะ คิดถึงเจ้าเหมียวน้อยจัง เธอก็อาจจะคิดถึงฉันเหมือนกันน่ะ สาวน้อยน่ารัก แอชลี่เหรอ เธอโทรมาทำไมนะ ฮัลโหล เธอหาเจอแล้วเหรอ โอ้ เธอหาแมวของฉันเจอ ขอบคุณนะที่ช่วยดูเธอให้อ่ะ กลับบ้านกันเถอะ ขอบใจเธอมากๆเลย กลับบ้านเรากันดีกว่าเนอะ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์แบบนี้ให้ใช้กาวร้อนทำป้ายชื่อ เขียนเบอร์โทรศัพท์ของคุณลงบนนั้นแล้วราดทับด้วยกาวร้อน กดให้แนบสนิทด้วยกระดาษขี้ผึ้งอีกแผ่น พอแห้งให้ตัดกาวส่วนเกินออกเรียบร้อย คุณก็ได้ป้ายชื่อแล้ว แบบนี้แมวจะได้หาทางกลับบ้านได้ตลอดนะ ดูนี่เอาไว้ เจ้าเนี่ยจะช่วยปกป้องเธอเสมอ รักหนูนะ
อีกวันที่ยุ่งกับการหาเงินฮ่ายทีนี้ทำอะไรสนุกสนุกบ้าง นับเงินไง ดูกองทองพวกนี้สิ เป็นเสียงที่ไพเราะมาก ฉันต้องเก็บไว้ในตู้นิรภัย ฉันก็แค่ใส่รหัส เรียบร้อย ปลอดภัยหายห่วง มีความสุขจังเลยหอมีอะไร เงียบๆนะ น่าจะครบหมดแล้วแหละเป็นวันที่ยิ่งดีจริงๆ อะไรอีก อะไร จริงเหรอ ฉันกำลังไป ลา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  วู้ โอ้เย่วู้ ชอบเพลงนี้จัง ลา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 วู้
ฟังเพลงแล้วทำงานสนุกขึ้นเยอะ วู้วู้ลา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  เสียงอะไรใครน่ะ หรือว่าผีหลอก คงไม่มีอะไรหรอก
รูปปั้นอย่างกับในปราสาท เดี๋ยวนะ นี่เจ้า ชอบกินของแพงเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนๆต้องชอบน่าดู เก่งมาก <laughs> เฮ้ยมาทำความสะอาดหน่อย
หู
โอ้เหลือแค่นี้เองเหรอ ฉันว่ามันไม่พอหรอกนะ ฉันต้องหางานแล้ว ฉันน่าจะเป็นพี่เลี้ยงสุนัขได้ ฉันไม่คิดว่าจะมีตัวเลือกอื่นแล้วอะ ลองสมัครดีกว่า โอ้ยตื่นเต้นจัง หวังว่าน้องหมาจะไม่กัดนะ สวัสดีค่ะ ฉันมาดูแลสุนัขให้คุณนะคะ โอ้เฮ้ยหนุ่มน้อย เขาคือทุกอย่างของฉันเลย ดูแลเขาให้ดีด้วยนะ เออ ฉันจะดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ ฉันจะกลับมาภายใน1 ชั่วโมงนะ เท่านี้น่าจะพอ ขอบคุณค่ะ ทีนี้ก็ทำตัวดีๆนะเจ้าตัวยุ่ง บ๊ายบาย ไว้เจอกันค่ะ ฉันตื่นเต้นจัง จะได้ทำความรู้จักเธอละ เราจะเป็นเพื่อนรักกันได้แน่นอน ขนเนี้ยเข้ากับเธอจริงๆเลย สวยมาก นี่คือวิธีเต้นรำแบบวอลซ์นะ พวกเขาไม่น่าบอกลากันเลย โอ้ยไม่น่าเลยอะ เฮ้ยดูเหมือนแม่เธอจะโทรมานะ ไงจ๊ะ ฉันยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลย ช่วยส่งรูปมาให้ฉันหน่อยได้ไหม ได้ค่ะ รอเดี๋ยวนะ หูยิ้มหน่อยนะ ช่วยหันมาทางนี้นิดนึงได้ไหม เออ ไม่ดีเลย จะส่งไปแบบนี้ไม่ได้นะ ต้องถ่ายจังหวะนี้แหละ อยู่นิ่งๆ เดี๋ยว ไม่ ถ่ายไม่ได้เลยอะ หมาชอบชีสใช่ไหม รู้แล้วล่ะ ทางนี้ทางนี้ เห็นไหม yes ได้ผลจริงๆด้วย โอ้ ลูกฉันดูมีความสุขสุดๆเลย เด็กดี สำหรับค่าเหนื่อยของเธอ เอาขนมไปนะ
เอามาข้างในนี้เลย น่าจะพอได้อยู่นะ ขอให้สนุกนะครับ
สวัสดีจ้าเด็กๆหมายถึงหมาหมา
ได้เวลาออกกำลังกายแล้วครับ แม่จ๋าช่วยหนูด้วย ต้องการอะไรอีกไหมครับ ได้เลยครับ อาหารที่ดีที่สุดเท่านั้น ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารนะครับ กลิ่นหอมอบอวน ดื่มน้ำแร่ล้างคอหน่อยนะครับ บินมาจากฟิจิเมื่อเช้าเลยครับ เป็นวินเทจแบบพิเศษเลยครับ เชิญเลยครับ ดูเหมือนจะชอบ ได้เลยครับ ผมเอาออกไปเลยนะครับ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุนัขผู้กล้าชื่อว่าท่านปุกปุย มีเจ้าหญิงมาตกหลุมรักท่านปุกปุย และทั้งสองก็ครองรักกันตลอดไป ผมก็ง่วงเหมือนกันครับ
รวยหรือจนไม่ว่าคุณจะมีเงินมากแค่ไหน เพื่อนสี่ขาก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นได้แน่ คุณมีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า เล่าให้เราฟังในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อย อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อดูคลิปสนุกๆ แบบนี้อีกมากมาย